สวัสดีครับวันนี้พวกเรามาจากสาขาการจัดการรัฐกิจมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตสุราษฎร์ธานีครับวันนี้นะครับพวกเราได้อยู่กันที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ และเราก็อยู่กับพี่วิทยากรของเรานะครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้รบกวนพี่ให้ความรู้และข้อมูลด้วยนะครับ
ค่ะคำถามแรกเลยนะคะคือหนูอยากรู้ว่าปัจจัยพื้นฐานของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของมนุษย์นะคะคืออะไรคะ
คำว่าปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของมนุษย์ใช่ไหมปัจจัยคืออะไรเราต้องมองว่าคนหนึ่งคนจะเปลี่ยนได้ก็ต้องมีปัจจัยภายนอกกับปัจจัยภายในใช่ไหมคะ รายละเอียดตรงนี้เหมือนกับปัจจัยภายนอกที่อยู่อาศัยสภาพแวดล้อมอาหารการกินปัจจัยพื้นฐาน ที่เขาต้องการเขาได้รับไหมอย่างนี้ค่ะ การที่เราได้รับการตอบสนองเขาต้องการพื้นฐานแล้วมนุษย์จึงจะมีความพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเนาะแล้วก็ปัจจัยภายในก็คือเขารู้สึกว่าสิ่งนั้นมีความจำเป็นต่อการเปลี่ยนแปลงเขาไหม หรือพฤติกรรมนั้นไม่เหมาะสมมันเป็นยังไงแล้วมันได้รับผลกระทบยังไงนั้นจึงจะเกิดการเปลี่ยนแปลงก็คือเขาต้องเข้าใจยอมรับปรับเปลี่ยน เพราะว่าถ้าหากว่าการที่เราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมจากภายนอกโดยขาดแรงเสริมจากภายในมันทำให้พฤติกรรมนั้นคงไม่สามารถที่จะคงไว้ ได้นานหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงสักครั้งหนึ่งแล้วก็กลับมามีพฤติกรรมเหมือนเดิมได้ค่ะ
ค่ะแล้วแรงจูงใจอะไรบ้างคะที่ช่วยปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของสมาชิกบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดสุราษฎร์ค่ะ
ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเรา ที่นี่เราจะมีเขาเรียกว่าด้วยประสบการณ์ของหลายๆคนเนาะทางวิชาชีพแล้วก็การที่เราได้ดูแลเด็กหลายๆผ่านมาอย่างเงี้ยมันทำให้เราเข้าใจว่าเด็กแต่ละคนต้องการอะไรแล้วก็ต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบไหนเหมือนถ้าเกิดว่า เหมือนที่เราแหละเราเข้าใจว่าคนคนนึงไม่สามารถใช้วิธีในเหมือนกัน ได้ทั้งหมดในการปรับเปลี่ยนคนคนนั้นเราจะมีการตอบสนองที่แตกต่างกันวิธีเดียวกันตอบไม่เหมือนกัน เหมือนกันเราที่เราถามบุคคลทั่วไปในคำถามว่าเช้านี้คุณกินอะไร มันก็เหมือนกันนะคะทีนี้ก็คือเราจะมีรูปแบบการเรียนรู้กลไกของแต่ละบุคคลในการใช้ กับเคสที่แตกต่างกันค่ะ
ค่ะแล้วสิ่งแวดล้อมรอบตัวค่ะมีผลในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมมนุษย์ไหมคะ
ถามว่าสิ่งแวดล้อม ที่อยู่รอบตัวมีผลต่อการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไหมต้องบอกว่ามาก จะบอกว่าปฏิเสธเลยว่าสิ่งแวดล้อมไม่มีผลต่อพฤติกรรมเราไม่ใช่นะคะเช่น อากาศอุณหภูมิการมองเห็นสี มีผลต่อความรู้สึก ความพร้อมของสถานที่อยู่อาศัยสถานที่พิงก็สำคัญค่ะมันมีผลต่ออารมณ์ความคิดการตอบสนองและการปรับเปลี่ยน ของผู้รับบริการมากค่ะ
ค่ะคำถามต่อไปนะคะกิจกรรมที่ช่วยเสริมสร้างปฏิสัมพันธ์ของสมาชิกบ้านเด็กและครอบครัวจังหวัดสุราษฎร์ธานีกับคนรอบข้างมีอะไรบ้างคะ
พูดถึงเรื่องประเด็นของกิจกรรมที่ใช้ปรับเปลี่ยนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ได้ เรื่องจากที่เหมือนแล้วแต่ช่วงแล้วกันนะคะเหมือนบางครั้งเหมือนช่วงนี้ของเรามันจะเป็นช่วงของ0 ถึง 5 ปีปฐมวัยก็คือมีเด็ก 14 ปีอยู่ด้วย แล้วก็มีเรื่องของวัยเรียนก็คือ6 ถึง 12แล้วก็12 ถึง 18อย่างนี้ใช่ไหมคะช่วงนี้เราจะมีมของประถมกับมัธยมต้นค่ะ รูปแบบการเรียนรู้เราก็ต้องผสมผสานกัน เรื่องของทักษะชีวิตอาชีวะบำบัดเรื่องของศิลปะบำบัดเรื่องของการจัดกิจกรรมการฝึกสมาธิเสริมสร้าง สติให้กับเด็กอย่างเงี้ยบางครั้ง ด้วยว่าวัยเขา การทำอะไรอย่างเงี้ยเขาจะทำคิดตัดสินใจโดยผ่านการไตร่ตรองใช่ไหมเราก็ต้องมาฝึกทักษะตรงนั้นของครูเพื่อปูพื้นฐาน ให้กับเด็กอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เรื่องของวิชาการด้วยเด็กบางคนอยู่ที่เราแต่ถามว่าเขายังเรียนอยู่ไหมเรียนอยู่นะคะเราก็ต้อง เหมือนกับว่าเป็นส่วนบทบาทของนักจิตวิทยาด้วยส่วนบทบาทของคุณครูด้วยส่วนบทบาทของนักสังคมสงเคราะห์ด้วยในบางครั้งที่เราต้องช่วยเหลือในด้านของสังคมสงเคราะห์อย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้ก็คือเราจะมีห้องเรียนสลับกัน ตามเทศกาลฤดูกาลด้วยวิชาการคือหลักก็คือเราจะรับการบ้านจากคุณครู มาให้เด็กทำ เราอาจจะรูปแบบของส่งทางไปรษณีย์กลับไปหาคุณครูหรือว่าการถ่ายสแกนเนอร์ ส่งไปให้ทางไลน์ให้กับคุณครูเป็นการตรวจอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ในเรื่องของศิลปะ เนี่ยเราต้องจัดในเรื่องของความเหมาะสมเราจะเหมือนกับถ้าเป็นเด็กปฐมวัยนะคะเราก็จะดูเรื่องของพัฒนาการ5ด้านของเด็กมีอะไรบ้างใช่ไหมเรื่องของกล้ามเนื้อมัดเล็ก gross motor กับสติปัญญา กล้ามเนื้อมัดใหญ่ fine motor เรื่องการเคลื่อนไหวทักษะของการเดินการวิ่งการเคลื่อนไหวเด็กปฐมวัยไหมเรื่องของเข้าใจภาษาเรื่องของการใช้ภาษาอย่างนี้ค่ะแล้วก็ทักษะสังคมและการช่วยเหลือตนเอง เราต้องมา เขาเรียกบูรณาการเข้ากับการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมต่อพัฒนาการนั้นๆเหมือนกับเด็กแต่ละคนอย่างเนี้ยเราเข้ามาปุ๊บเราก็มีการตรวจประเมินแล้วก็มีการส่งเด็กเข้าสู่ทางสาธารณสุขอะค่ะเพื่อดูสุขภาพว่าประเด็นอะไรตรงไหน ห้าโรคหลักเขามีพฤติกรรมตรงไหนผิดปกติไหมดูเรื่องของโรคเรื่องเอ็กซเรย์ปอดเรื่องของตรวจเลือดเด็กมีซิฟิลิส เอดส์หรือว่าไวรัสตับอักเสบ B C หรือว่าเด็กยังไม่ได้มีภูมิคุ้มกันต้องฉีดวัคซีนกระตุ้นอย่างนี้ค่ะแล้วก็ดูเรื่องช่วงนี้ช่วงโควิดเนาะ เราก็ต้องดูเฉพาะก็คือก่อนจะรับเด็กก่อนจะมาตรวจตรงนี้เราต้องดูก่อนว่าเด็กติดเชื้อไหม เพราะว่าเรามาอยู่ด้วยกันถามว่าตามหลักของการรับ ผู้รับบริการเข้ามาใหม่เราต้องปรับเปลี่ยนให้เข้ากับช่วงโควิดเราจะมีห้องแยกก็จริง แต่เราต้องมันยากจะควบคุมในการที่เด็กเข้ามาปุ๊บเพื่อนๆที่อยู่ในนี้เวลาเขามีสมาชิกมาใหม่เขาจะพยายามเข้าหา เรียนรู้แล้วก็ต้อนรับคนนั้นเข้ามาหากลุ่มอย่างเงี้ยมันก็ยากที่จะปฏิเสธการปฏิสัมพันธ์ได้นะคะตรงนั้นก็ต้องให้ความสำคัญในเรื่องของดูให้เหมาะสมนะคะจัดกิจกรรมเหมือนกัน
ครับ
ถ้าวิชาการ วันหนึ่ง ทั้ง8 ชั่วโมงคงไม่ไหวใช่ไหม เราจะจัดยังไงให้เหมาะสมเหมือนบางเคสเขามีภาวะเรื่องของการเรียนรู้ช้า เรื่องของสมาธิร่วมด้วยทำให้เขาไม่สามารถโฟกัสได้นานเราเอาสักวันละ1 ชั่วโมง แล้วเราก็กิจกรรมอย่างอื่นร่วมด้วยที่นี่ก็จะมีเจ้าหน้าที่หลายคนช่วยกันตามทักษะของคนนะคะแต่ละคนก็แบบอาจจะมีความเชี่ยวชาญเรื่องของการทำขนม เรื่องของการทำอาหารเรื่องของการทำขนมไทยหรือว่าช่วงเทศกาลเช่นตรุษจีนที่ผ่านมาเด็กก็จะได้ทำการ์ดอย่างเงี้ย การ์ดที่เป็นตรุษจีนนะคะแล้วเขาก็รู้ว่าอั่งเปาคืออะไรนะเพราะบางคนไม่ใช่จีนใช่ไหมแล้วทำกันอยู่ที่บ้านก็แตกต่างกันเขาต้องมาปรับการเรียนรู้ร่วมกันอย่างนี้ค่ะเช่นจะถึงวันวาเลนไทน์เขาจะตื่นเต้นมากเลย วันนี้ก็จะให้ เหมือนกับว่ากิจกรรมหนึ่งวันวาเลนไทน์ใช่ไหม เราก็จะเก็บเป็นหนึ่งกิจกรรมหนึ่งแต้มหนึ่งแต้มสะสมไปเรื่อยแล้วก็รวมคะแนนทั้งหมดใครชนะเรามีรางวัลให้เราให้แรงเสริมแบบนี้ อะไรเป็นพฤติกรรมดีเราก็จะคงไว้แล้วเราก็ตอบสนองใครมีบุคลิกภาพกว่านิสัยที่สามารถเป็นโมเดลต้นแบบให้ได้เราก็จะส่งเสริมการเรียนรู้ให้บุคคลนั้นได้รับ
อืม
การชื่นชมยินดีเป็นที่นิยมอย่างเงี้ยให้เขาเป็นต้นแบบแล้วเขารู้สึกว่าพฤติกรรมอะไรที่ไม่เหมาะสมแล้วก็มีการหักลบแรงเสริมทางบวกเช่นเราจะไม่กินขนมเที่ยงวันนี้นะเบรกตอน 10:30 กับ บ่าย 2 หนูจะไม่ได้กินนะและหนูต้องทำกิจกรรมเพื่อเขาเรียกนะทดแทนความผิดที่หนูกระทำก่อนหน้านี้ การลงโทษของเราจะไม่มีการใช้ไม้การตี หรือลงโทษที่ทำให้เกิดการบาดเจ็บเพราะว่าเนื่องจากที่เราเข้ามารับเข้านับรับเข้ามาคุ้มครองสวัสดิภาพเป็นเด็กที่อาจจะถูกการใช้ความรุนแรงในครอบครัว อาจจะมีการเลี้ยงดูที่ไม่เหมาะสมการเลี้ยงปล่อยปละละเลยหรือเป็นเด็กเร่ร่อน รูปแบบอย่างนั้นคือเขาถูกกระทำความรุนแรงมาแล้วลักษณะของเคสแต่ละเคสวิธีที่ใช้เข้าหาเขาก็แตกต่างกัน ตรงนี้ค่ะที่เราต้องมีการคุยของทีมสหวิชาชีพว่าเราจะมีการแนวการดูแลของเด็กแต่ละคนแบบไหนค่ะ
อืม
ค่ะ แล้วคำถามต่อไปนะคะ กิจวัตรประจำวันของสมาชิกบ้านเด็กและครอบครัวจังหวัดสุราษฎร์ธานีมีอะไรบ้างคะ
ตรงนี้เราจะมีเจ้าหน้าที่ในการดูแลใช่ไหมคะตั้งแต่ช่วงของกลางวันกับกลางคืน เหมือนถ้ากลางคืนเราจะมีเจ้าหน้าที่ที่แบ่งกะเป็นดูแลสองท่านก็คือชายคนหนึ่งหญิงคนหนึ่ง เพราะว่าเรามีทั้งเคสผู้หญิงผู้ชายเนาะ ใช่ไหมคะแล้วก็เราจะมาดูเรื่องตั้งแต่ เอาง่ายๆคือนึกถึงเรานะถ้าทำพูดยังไงให้ทุกคนเข้าใจ แม่คนหนึ่งพ่อคนหนึ่งดูแลลูกๆแม่คนหนึ่งต้องทำอะไรบ้าง อาหารการกินการอยู่ คือเราต้องอยู่กับเด็ก24 ชั่วโมงกิจวัตรประจำวันของแต่ละคนใช่ไหมถ้าเหมือนส่วนใหญ่เด็กจะตื่นตั้งแต่5 โมงค่ะถ้าวันจันทร์ถึงศุกร์ถ้าเกิดว่าเป็นวันเสาร์อาทิตย์เราอาจจะยืดหยุ่นให้นิดนึงให้ตื่นสายก็หน่อยนะถึงเราแล้วเรารู้สึกว่าการตื่นสายเป็นเหมือนการให้รางวัลชีวิตวันนี้ฉันขอรีแลกซ์นิดนึงนะวันนี้
อืม ค่ะ
คำว่าขี้เกียจไม่ควรเกิดขึ้นเนาะแต่ขอแบบผ่อนคลายนิดนึงไม่ตึงเครียดอย่างนี้ค่ะตอนเช้าก็จะมีการตื่นนอนนี่คือรายละเอียดของเด็กเวลาเข้าพักปุ๊บเราจะต้องเก็บตรงนี้ค่ะให้เขารู้ว่า รายละเอียดของการแจ้งสิทธิผู้เข้ารับบริการมีอะไรบ้าง แล้วก็รูปแบบของการปฏิบัติประจำวันกิจวัตรประจำวันเขามีอะไรบ้างเนี่ยเวลากี่โมงถึงกี่โมงเราจะมีแจ้งให้เขาหมดเลยค่ะเช่น ถ้าในเมนี้เขาจะแจ้ง6 โมง แต่คำว่า6 โมงของเด็ก เราต้องรู้นะว่าเด็กแต่ละคนเข้าอาบน้ำไม่เหมือนปกตินะคะ อาบน้ำเล่นมีสไลเดอร์มีเล่นเลยมี คือด้วยหลายๆคนนึกถึงเราไปนอนบ้านเพื่อนเนาะอาบน้ำร่วมกันอย่างนี้ค่ะเด็กก็จะเล่นกันสนุกเราต้องให้เวลาเขามากกว่าปกตินั้นเราต้องให้เขาตื่นเช้าปกติ6 โมงปุ๊บ7 โมงลงมาเราจะแบ่งโซนแต่ละโซนในการรับผิดชอบของแต่ละคนโซนไหนใครรับผิดชอบอะไรเรียบร้อยยัง ส่วนพ่อเวรแม่เวรก็จะดูเรื่องของอาหารการกิน เจ้าหน้าที่ทุกคนต้องทำอาหารเอง เป็นในที่นี้คือเป็นยังไงให้เด็กทานอร่อย
อืม
ครบหลัก5 หมู่ไม่ท้องเสีย <laughs> ตรงนี้สำคัญเนาะแล้วก็เราจะมีคล้ายๆกับ ตู้เย็นอ่ะหนึ่งตู้เราเปิดมาปุ๊บวัตถุดิบเราไม่สามารถกำหนดได้ว่าเราจะเอาอะไรใช่ไหมอ่ะเขาจะมีไว้ให้เราเราต้องคิดบางครั้งการอยู่เรียนเราต้องคิดเมนูไว้ก่อนล่วงหน้าก่อนแล้วก็เปิดตู้เย็นปุ๊บอะไรได้บ้างเป็นเมนูอะไรให้เด็กกินได้นะคะแล้วก็8 โมงทุกวัน ทั้งตอนเช้าตอนเย็นเรื่องการเข้าแถวเรื่องของการไหว้พระและการแผ่เมตตาตรงนั้นนะคะ เด็กจะทำเป็นกิจวัตรประจำวันเขาจะรู้เลยว่าถึงเวลาแล้วเนี่ย เขาต้องรีบวิ่งเข้าไปเข้าแถวเรียงแถวให้เรียบร้อยเรียงตามส่วนสูง แล้วก็ใครเป็นคนเชิญเผาธงเราจะเรียกสุ่มเรียกไปอย่างนี้ค่ะแล้วก่อนทานข้าวใช่ไหมคะ เราจะพอธงชาติเสร็จมีการล้างเจลแอลกอฮอล์มีการวัดอุณหภูมิทุกเช้าทั้งเช้าและเย็นนะคะแล้วก็เรื่องของการทานข้าวเหมือนกันแล้วก็จะมีบทเกริ่นนำก่อนทานอาหาร อย่างนี้ค่ะแล้วบางคนอาจจะแบบเหมือนของพี่เองเนาะ ก็จะมีให้น้องท่องวันจันทร์ถึงศุกร์ภาษาอังกฤษ พร้อมคำอ่านและคำแปลหรือท่องสูตรคูณแล้วก็กล่าวซึ่งบทนำว่าข้าวทุกจานอาหารทุกอย่างเนี้ยจะกินคุ้มค่าตรงนั้นนะคะให้เขาท่องเพื่อให้การเป็นการซึมซับและเข้าใจว่าสิ่งทุกอย่างมีค่า เด็กของเราจะกินข้าวไม่มีเหลือเลยนะคะ
อืมครับ
ค่ะคำถามสุดท้ายแล้วนะคะ การทำงานกับบุคลากรที่มีความแตกต่างของอายุมีผลต่อการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอย่างไรบ้างคะ
ถามว่าอายุของบุคลากรมีผลต่อการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเด็กไหม
ค่ะ ใช่
ตรงนี้คิดว่า ถามว่ามีผลกับความรู้สึกเด็กไหมมีผลแต่ถามว่ามีผลต่อการปรับเปลี่ยนเด็กไหมคิดว่าไม่นะคะเพราะว่ารูปแบบการเข้าไปในการ ปรับเปลี่ยนของเด็กอย่างนี้ค่ะเราอาจจะใช้ทักษะร่วมกันเพราะเรามีการคุยส่งต่อสื่อสารกับเวรแต่ละเวรเสมอ แล้วก็เราจะมีการประชุมของบ้านพักว่าเด็กคนนี้มีอุปนิสัยยังไง แล้วก็เขามีพฤติกรรมภาวะโรคอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะคุยร่วมกันแล้วก็ปรับเปลี่ยนร่วมกันให้เกิดเป็นประโยชน์สูงสุดกับเด็กมากที่สุดนะคะแต่ถามว่ามีผลกับความรู้สึกเด็กตอนเข้าหาเราไหมมีค่ะเหมือนตัว พี่กิ๊ฟเองนะคะหรือว่าพี่กิ๊ฟอาจจะเป็น อาจจะเป็นจะบอกว่าเด็กก็ไม่ได้นะเพราะว่าเทียบกับน้องๆจะถามว่า ในบรรดาเจ้าหน้าที่ตรงนี้เรามีความที่แบบ friendly เข้าหาเด็กด้วยว่าวิชาชีพเราด้วยนักจิตวิทยาด้วยทำไงให้เด็กไว้วางใจทำไงให้เด็กรู้สึกว่าอยากเข้าหา แล้วก็รู้สึกเป็นมิตรรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นพวกเดียวกันกับเราอ่ะ ตรงนั้นน่ะสำคัญมากเพราะว่าเป็นการเปิดประเด็นให้เด็กกล้าพูดกล้าบอกความเป็นจริงว่าเขาเจอเรื่องอะไรแล้วตอนนี้เขารู้สึกยังไงอะไรคือปัญหาของการดูแลตนเองในปัจจุบันนะคะ
ครับ ครับก็สำหรับวันนี้นะครับทางทีมของพวกเราเนี่ยก็ได้ขอขอบคุณพี่วิทยากรมากเลยนะครับที่มาให้ความรู้แก่พวกเราครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
<laughs>